Club Friday Show.
เหลืองยังไงและหลงยังไงฮะ
ตอนนั้นผมรู้สึกว่า เราใส่หัวโขนไว้
อืม
แล้วเราลืมถอดคือแสดงตลอดเวลาเรามันช่างใหญ่โตเหลือเกิน
อืม
เราช่างแบบ ช่างประเสริฐมาก
อืมเทพเทพเทพ
จากเทพมนุษย์เทพมากมันก็มาจากมีส่วนด้วยกับคนรอบข้าง
อืม
อืม
ที่คอยส่งเสริม
ค่ะ
คอยดันบางคนก็ดันในทางที่ดีบางคนก็ดันในทางที่ผิด โดน spoil บ้างอะไรอย่างเงี้ยโดนเอาใจอย่างมากเกินไปซึ่งเด็กคนนั้นผมว่า
ค่ะ
วุฒิภาวะก็ยังไม่ได้ชาญฉลาดพอที่จะรู้ว่าอะไรควรขนาดไหนอย่างไร
อืม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
20เองครับ20 21
20โอ้โห20 21นะแล้วดังขนาดนี้
ค่ะ ใช่แล้วคอนเสิร์ตตอนนั้นก็คือแบบโหคอนเสิร์ตเยอะมาก
ปีหนึ่งก็300กว่าโชว์
อืม
เดี๋ยวนะมี365วันนี่มี300กว่าโชว์นี่เฉลี่ยคือทุกวัน
ใช่ 300กว่าโชว์ ก็ทุกวันครับบางวันมี2งานอะไรเงี้ยก็ต้องวิ่งไปงานนี้กลางวันก็มาฉีดยาก่อนแล้วไป
อ๋อ
ใช่ฉีดสเตียรอยด์ครับให้
ฉีดยาเพื่อ
โอ
มันใช่
้
ทัวร์อีสานยาวเดือนนึงกลับมาหมาเพิ่งซื้อมาหมาโตแล้วใช่จากตัวเล็กหมาโตแล้ว
โถ
ใช่
ค่ะค่ะซึ่งจริงๆในตอนนั้นเรามีความรักโดยตลอดไหมคะ
มีตลอดครับ
แล้วขนาด กลับมาอีกทีหมาโตอ่ะ
ครับ
แล้วแฟนนะ
นั่นแหละสิ นี่แหละปัญหา
แล้วยุคนั้นโซเชียลมันไม่ได้แข็งแรงคือไม่ได้กดปุ๊บเห็นหน้านะ
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันยังไม่มีนะ
ใช่ครับในเคสที่ทัวร์เยอะๆเนี่ยหลังจากเลิกคนแรกไปแล้วคนที่สองที่คบ13 ปีผมว่าเขาเข้าใจตั้งแต่แรกเพราะเขาเข้ามาตอนที่ผมเป็นศิลปินแล้ว
อื
ดังนั้นเขาจะเข้าใจว่าอ๋อโอเคชีวิตมันเป็นแบบนี้
ม ค่ะ
คือจริงๆแล้วบอกว่าแบงค์เป็นคนรักคนยาก
อืม
ครับ
ทั้งที่เป็นคนเจ้าชู้นะแต่ว่าเป็นคนรักคนยาก
ไม่คุยหลายคน
อืม
ไม่คุยหวานก็คือชัดเจนอันนี้แฟนก็คือแฟน
คุยทีละคน
คุยเป็นคนคนไป
คุยเป็นคนๆไปเมื่อผมจะต้องเสียเวลาและทุ่มเทให้กับใครสักคนผมต้องรักเขาจริงๆไม่ใช่รักแบบ
อืม
อืม
ไม่ใช่รักน้อยๆแต่ว่าก็รักนะไม่ใช่ก็ต้องรัก
อืม
รักเลย
คนเข้ามาหาเราแบบไม่ขาดสายอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเปิดใจแล้วไปเจอกับความรักอีกครั้งหนึ่งได้ในความ busy ขนาดนั้นของเราอะ
วันหนึ่งผมว่าก็อยู่ตามผับแหละสมัยก่อนก็ต้องเที่ยวผับแล้วก็มี
ไปเที่ยวหรือไปทำงาน
ไปเที่ยววันนั้น
อืม
หยุดไปเที่ยวเสร็จ
ร้องเพลงในผับตอนเที่ยวยังไปเที่ยวในผับอีกเหรอ
ใช่
ไม่เบื่อเลยเนาะ
โอ้ยตอนนั้นไม่มีความเบื่อ
ต่อใช่
อ่า
ตอนนั้นความมันนี่คือแบบว่าโอ้สนุกมาก
แสงสีแสงสี
ค่ะค่ะ
23 22 23อะไรประมาณเนี้ยพนักงานก็เดินมาบอกว่า มาขอเบอร์ผม
ค่ะ
เราก็บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวขอเดินไปดูหน้าเอง
<laughs> อ๋อมีคนฝากมาขอเบอร์
โต๊ะไหนเดี๋ยวพาเราไปดูไป
ค่ะ
สรุปก็คือคนที่ขอเบอร์คือเพื่อนของแฟนของ
อ๋อ
ผม โอเคเอาเบอร์มาแต่ฉันจะจีบคนนู้น ฉันจะไม่จีบเธอ
<laughs> โห ค่ะ
อะไรประมาณนี้ก็เลย
แปลว่ามันปิ๊งทันทีเลยเหรอ
มันเป็นทันทีครับ
อ๋อเหตุคือมันปิ๊งจากมองหน้าแล้วใช่
แค่นี้ใช่ มันปุ๊บก็จากนั้นก็ยาว13 ปี
เอาไปดูเริ่มต้นเหมือนวัยแต่ว่ารักกันนานนะคะ13ปี
ใช่
ก็บอกว่ารักคนยากแล้วทำไมถึงได้เจอคนนี้ปุ๊บแล้วใช่เลย
ค่ะ
พอคุยด้วยแล้วเรารู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมสิ่งที่เราเห็นนะมันตรงกับ ตรงกับที่ข้างในเราหวังว่า มันน่าจะเหมือนกับที่ตาเราเห็นมันไม่ใช่ดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวคือเขาดี
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งนอกทั้งในด้วย
ค่ะ
นั่นหมายความว่าตลอดระยะเวลาที่โด่งดังก็จะมีแฟนคนนี้มาโดยตลอดเลย
ใช่ครับ
แล้วยังคงแบบหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอีกไหมคะ
ก็มีบ้างประปราย เพราะต้องบอกตรงว่าชีวิตไอ้ผู้ชายคนหนึ่งที่มันแบบใช้ชีวิตแบบ
อืม
ร็อกสตาร์เต็มที่อะไรเงี้ย
เราใช้ชีวิตแบบ rockstar เต็มที่ไหม
เต็มที่เต็มที่เหมือนในภาพยนตร์ยังไงอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นเลย
แต่เราไม่ยุ่งกับอะไรที่ไม่ดีใช่ไหมยาเยอะอะไรไม่
ผมไม่ยุ่งยาเสพติดเลย ไม่เคยลองแม้
ค่ะ
แต่วิเดียวไม่เคย
ค่ะค่ะ
แค่โอ้โหช่วงนั้นแค่ดื่มเหล้าก็จะตายกันอยู่แล้ว โอ้โหวงล็อกนี่เขาปาร์ตี้กันทีมันคือ
<laughs> รุนแรงเหลือเกินนะ
โอ้โห เล่าไม่ได้สักอย่างนะ
<laughs> แล้วใน13 ปีซึ่งเป็นความรักที่บอกว่าเขาต้องเข้าใจในความเป็นเราเพราะเขาเจอเราในวันที่เราดังแล้ว
ใช่
แล้วอะไรที่มันเกิดขึ้นล่ะคะ
พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราต่างหากที่กลับรู้สึกว่า แบตหมดว่ะเหนื่อย รู้สึกอยากได้ความรักกลายเป็นว่าเขามีวิธีการเยียวยาตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งเขาก็ไปเที่ยวของเขา
คือเยียวยาในวันที่ชีวิตเขาไม่มีเรา
ใช่ สั่งสมัยก่อนเนี่ยเขารู้สึกว่า คิดถึงเธอ
อืม
ฉันทำยังไงดี ยังงงๆอยู่
ค่ะ
เราก็บอกว่า ทำใจให้ดีฉันไปทำงาน แต่วันหนึ่งเนี่ยพอเวลาผ่านไปไม่มีเธอฉันก็ดี
อืม
เขาก็ไป
ไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้
ฉันก็อยู่ได้อย่างสบายอันนั้นคือเริ่มต้นของปัญหากลายเป็นว่าผมมาอ่อนแรงลงจากการทำงานแล้วเหนื่อยจากการอะไรก็ตามแต่ ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากได้สิ่งที่เหมือนที่ตอนต้นทางได้มาก็คือความรักจากเขาทีนี้พอมันเปลี่ยนไปเขาอยู่ได้อย่างดีโดยไม่มีผมเราก็กลายเป็น อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไป
อืม
ผมก็เริ่มติดบ้านมากขึ้นเขาก็ไปท่องเที่ยวของเขาซึ่งมันกลายเป็นชีวิตของเขาไปแล้ว
อืม
เขาเหมือนเป็นม้าที่ต้องวิ่งตลอดเวลาวิ่งท่องเที่ยวไปตัดภาพมาเราเป็นคนอยู่บ้านซึ่งมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
สลับกันซะงั้น
สลับกัน
ค่ะ
ที่แบงค์บอกว่าเขาเหมือนม้าแต่ผมกลายเป็นเหมือนหมาคือหมาเฝ้าบ้านแล้วม้าเอาไปวิ่งอยู่
ผมเหมือนหมาใช่ เฝ้าบ้าน ใช่ถูก
อืม
แล้วเราก็เลยรู้กลายเป็นเราละที่รู้สึกว่าเขาอยู่ไหนวะ
ใช่เราก็รู้สึกเอ๊ะ มันไม่เหมือนกันแล้วนี่มันไม่มีใครผิดใครถูก
แล้วถ้าเขาเดินมาบอกว่าทำใจดีๆเขาไปทำงานนะ
เราก็ต้องก้มหน้า
<laughs> คุยปรับกันไม่ได้หรอ
มันคุยมันจูนกลับมันไม่ติดละเหมือนมันถ่างจนแบบมันเอื้อมกันไม่ถึงละ
อืม ค่ะค่ะ
อีกครั้งหนึ่งใครเป็นคนบอกเลิกคะ
ผมอะ
อีกแล้ว บอกเลิกก่อนทุกครั้งเพราะว่าอะไร
โอ้โหผมกว่าจะบอกเลิกใครได้เนี่ย นานมากผมไม่ใช่ เพราะว่าเราคบกันนานอะผมก็ไม่อยากคบใครแป๊บๆคบกันนานแล้วก็
อืม ค่ะ
ยาวๆเอาต่อแม้ว่า ชีวิตที่ผ่านมาจะแบบโอเคเกเรเจ้าชู้มาบ้างแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมก็มีแฟนคนเดียว
ก็บ่อยครั้งนะบางทีคนบอกเลิกก่อนเจ็บกว่าก็มี
เจ็บกว่าครับ
ค่ะ
ครั้งนี้เจ็บไหม
แล้ว
เจ็บมากเจ็บตั้งแต่ก่อนที่คิดจะบอกเลยซ้ำไปเพราะว่าเรารู้ทั้งเท้าเรารู้อยู่แล้วว่ามันไปไม่ได้
อืม
แล้ว13 ปีที่ผ่านมาทำไมมันไปไม่ได้วะเรารู้เหตุผลทั้งหมด เหมือนเราสร้างมันมาแล้วเราเหมือน เราเอาค้อนทุบเองสร้างเองทุบเองมันก็จะเจ็บเจ็บ
ในทางกลับกันเขาโอเคไหม
ไม่มีใครโอเคเลยสักคน
อืม
ทั้งคู่ไม่โอเค
แต่ปรับไม่ได้
ปรับยากมาก
ค่ะ
จนเวลาผ่านไปจนถึงวันเนี้ยมองย้อนกลับไปสิ่งที่ทำมาถูกต้องแล้ว
อืม
เพราะว่าไอ้ความเป็นม้าของเขาที่วิ่งมันทำให้เขาเก่งขึ้นจนถึงวันนี้
ค่ะค่ะมันก็คือความไม่พอดีกัน
ใช่
ในส่วนหนึ่งอะนะคะเห็นได้ค่ะว่าอันนี้ก็ hurt หนักมากฟูมฟายขนาดไหนพังขนาดไหน
โอ้เขียนเพลงดีมากเลยช่วงนั้นครับ
มันได้วัตถุดิบ
ช่วงนั้นเป็นช่วงเพลงอะไรเป็นช่วงเพลงอะไร
มีแรงบันดาลใจ
ละครรักแท้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เราชอบเพลงนี้มาก
เขียนครึ่งชั่วโมงเองเขียน
อันนี้ตั้งใจเขียนให้เขาเลยไหมคะ
อืม
ใช่ใช่โอ้เขียนเพลงดีมาก แล้วก็ โอ้คอนเทนต์ดีมากคอนเทนต์ในส่วนของดีแบบดีเขียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs> แรงบันดาลใจเยอะ ค่ะแต่ก็เจ็บปวดหนักมาก
เจ็บปวดเพราะผมรู้สึกว่ามันแฟนคนแรก5
เฮิร์ต
ปีแฟนคนที่2 13 ปี18 ปีผมไม่เคยอยู่คนเดียวเลยมาอยู่คนเดียวได้ปีแรกนี่งงชีวิตมาก
อืม
งงมากว่าเอ๊ะการอยู่คนเดียวมันเป็นยังไงกลับบ้านมาไม่รู้คุยกับใครก็ไม่รู้จะโทรหาใครก็เลยไปอยู่กับเพื่อนเป็นหลักเราก็ข้างในเราก็ซ่อนไว้อยู่ต่อหน้าเพื่อนเราเจ็บไม่ได้เราต้องผู้ชายที่แข็งแรงแต่ข้างในมันปวกเปียกไปหมด
อืม ค่ะ
ก็เริ่มดื่มหนักขึ้น
อืม
ดื่มหนักดื่มหนักดื่มหนักเติม
กะดื่มให้ลืมเธออย่างนี้
ใช่ดื่มให้ลืมเธอเติมไปเรื่อยเติมไปเติมจนเลยทีนี้จนเลยละผมว่าเลยป้าย
ค่ะ อืม
ดื่มจนเลยป้าย
แปลว่า ติด
ใช่ก็เริ่มติด
ถามตรงๆแปลว่าเป็น alcoholic เหรอ
ใช่ครับ
คือหยุดไม่ได้
อ๋อ
ดื่มไม่ได้ตื่นเช้ามากินก่อนน้ำเปล่า
โอ้โห
อืม
ก็จะเป็นวงจรอุบาทที่เริ่มสนุก ยิ้มแย้มแจ่มใส
ตั้งแต่ตื่นเลยเหรอ
ตั้งแต่ตื่นมีชั่วโมง
แปลว่าเมาตั้งแต่ตื่นมาหรือไม่เมาด้วย
เขาเรียกมันลึกจนไม่ได้เมาแบบคนเมาอ่ะมันคือคนติดเหล้าคนหนึ่งมันก็จะวนพอตกเย็นเริ่มเศร้าอีกแล้ว
อืม อ่า
ตกเย็นเริ่มเศร้าหลับตื่นมาสดใสกินต่อวนอย่างเงี้ยไปหาเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้ จนมาถึงจุดสุดท้ายแล้วผมไม่ไหวแล้วผมรู้สึก ตื่นมาในห้องอัดที่บ้าน เป็นโซฟาในห้องอัดครับแล้วก็ ขวดเหล้าอยู่ข้างตัว
อืม
แล้วเราก็ตื่นมาแล้วแบบสภาพแห้งมากแล้วก็นับขวดเหล้าที่มันเรียงมาเนี่ย3 4โหเยอะทีนี้เริ่มรู้สึกว่า พูดกับตัวเองว่า แบงค์มึงป่วยว่ะ เฮ้ยเรียกน้องกับพ่อมาคุยประชุมกันทั้งนั้นแล้วผมก็ร้องไห้ คือปลดทุกอย่างที่
แปลว่าเรายังอยู่บ้านเดียวกับพ่อไหม
ใช่
อ่าฮะ
อืม
กับพ่อกับน้องชาย
ตอนนี้คืออาการมันคือไงคะมือสั่น
สั่นครับก็มือสั่น
ขับรถ ไปไหนมาไหนเองอะไรได้
ขับรถเนี่ยผมถ้าผมย้อนกลับไปเนี่ยถ้าผมเปลี่ยนไม่ได้ผมไม่อยากขับรถมันอันตรายมากเพราะมันมีความแพนิค
อืม
ด้วย
แค่นี้คือเราคิดอะไรอยู่
มัน คือ มันยังไม่ถึงซึมเศร้าผมว่ามันอยู่แถวๆเนี้ย
ค่ะ
อ๋อ
วนๆอยู่แถวเนี้ย มันมีความรู้สึกที่แบบเอ๊ะถ้าเกิดเราขับสัก120แล้วหักพวงมาลัยให้มันชนกำแพงมันจะเป็นยังไงวะมัน
เออเหรอคะ
มีความคิดนี้ขึ้นมา ก็เลยรู้สึกว่า เราโชคดีที่เราเป็นคนแบบ ยังพอรู้ตัวอยู่บ้างว่าเราต้องแก้ปัญหาตัวเองนะมันเลยป้ายมาแล้วก็เลยคุยกับพ่อกับน้องว่า ก็ร้องไห้เต็มที่ระบายทุกสิ่งบอกจากนี้ไปที่บ้านเราจะไม่มีเหล้านะอะไรเงี้ย
อืม
จากนั้นคุณพ่อกับน้องก็ช่วย
ความสำเร็จในชีวิตอะไรก็มีมากมาย
ณตอนนั้นงานยังดีอยู่ไหม
ยังดีอยู่ครับยังดีอยู่
พี่แค่อยากรู้ว่าอะไรทำให้ คนคนหนึ่งซึ่งก็ดูเหมือนก็มีอะไร มันเดินไปถึงจุดนั้น
ไม่เคยอยู่คนเดียว
อืม
ผมว่า แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย พอการไปอยู่คนเดียวแล้ว มันไม่มีใครรออยู่ที่บ้านอ่ะมันก็มีความที่แบบ มันเวิ้งว้างว่างเปล่า
ไม่มีอะไรยึดเหนี่ยว
ไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวแล้วด้วยความที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเราต้องทำตัวให้เหมือนกับว่าเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา แล้ว เราไม่มีพื้นที่ให้เราอ่อนแอเลยฉะนั้นมันจะจุกอยู่ข้างใน
เราไม่มีเพื่อนสนิทที่สามารถคุยเรื่องร้องไห้งอแงได้
ไม่ได้สุดๆเพราะส่วนใหญ่เพื่อนจะมางอแงงอแงกับเรา เราเป็นที่ปรึกษาเสมอฉะนั้น
อืม
ค่ะ
คนที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยบางทีก็ลำบากใจ
เป็นคนที่เข้มแข็งจนเคย
อืม
ใช่แต่จริงๆกับข้างในมันอ่อนมันปวกเปียกไปหมดแล้ว
อืม
แล้วจริงๆเราร้องไห้ไหม
ร้องไห้ครับร้องไห้กับคุณพ่อเนี่ยกับคุณแม่อะไร
อืมค่ะที่เราบอกว่าเราติดแอลกอฮอล์ขนาดนั้นเนี่ยเราก็ยังต้องทำงานอยู่
ใช่ครับ
แล้วเราแสดงได้ไหมเอาจริงตัง
เวทีคือผมดีดนิ้วแปลงร่างก็ เป็น
อะไรคือจุดที่เรารู้สึกว่าไม่ไหววะ
เรารู้ทันทีว่าเคมีในสมองผมว่ามันเปลี่ยนไปทัศนคติการพูดจาแววตา มันเริ่ม ไม่ร้อยว่ะมันไม่ใช่แบงค์อะมันมีความ aggressive หน่อยๆอยู่สมัยนั้นถ้าพี่อ้อยพี่ฉอดเห็นผมผมก็จะเห็นแววตาอีกแบบนึง
ค่ะ
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่า
ครั้งสุดท้ายพี่คุยกับแบงค์ยังไม่ได้เป็นคนนี้เลย
ใช่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันแบบ มันเหมือนโดนปีศาจสิงร่างอยู่
ตอนนั้นไม่ได้เจอแบงค์ในเวอร์ชันนั้นแต่ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างประมาณนึงเหมือนกันว่า
ครับ โด่งดังพอสมควร
แบบเฮ้ยเหมือนแบงค์ดูจะเปลี่ยนไปว่ะจริงๆต้องบอกว่าดีที่น้องรู้ตัวไวนะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็สิ่งที่น้องสั่งสมมาทั้งหมดในวันนั้นเนี่ยมันสามารถพังได้เลย
มีคนพยายามเตือนเราระหว่างทางไหมฮะ
มีครับมี
แล้วเราไม่ได้ยินเลยเหรอ
ไม่ฟัง ไม่ได้ยินไม่รู้
ไม่สนเลยฮะ
ไม่สน
อืม
มันแปลกดีเนาะไอตอนที่เตือนแทบตายไม่สน
จน
ไม่ค่ะ
น่ะแต่อยู่ดีตอนมันคิดได้มันคิดได้อะซึ่งเป็นบุญนะที
ใช่ใช่ จริงๆใช่ค่ะ
่ตื่นมาแล้วคิดได้อะเราต้องอาศัยตัวช่วยไหมฮะเช่นต้องเข้า อันนี้
ไป
บำบัดไหม
เป็นความรู้นะ
rehab ใช่
อืม
เช่นถ้า ควรต้องมีคุณหมอหรือมีผู้เชี่ยวชาญหรือครอบครัวต้องทำไงหรือเพื่อนต้องทำยังไงหรือต้องยังไงถึงจะหลุดออกมาจากวงจรนี้ได้
ครับ ไปโรงพยาบาล
ไปเองอะ
ไปเองครับไปโรงพยาบาลจิตเวชนี่แหละไปที่เคาน์เตอร์ก่อน พยาบาลถามว่าทำอะไรคะ <laughs> ผมก็ตอบว่า ผมติดเหล้าครับผมมารักษาครับพยาบาลงงบอก
<laughs>
นี่เคสแรกเลยนะคะที่คนไข้เดินมาหาแล้วบอกว่าตัวเองติดเหล้าปกติเขาจะหามมา
อ่าค่ะค่ะ
แล้วก็แบบขัดขืน
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเราแบบ
อันนี้เดินแมนๆเข้ามา
ผมติดเหล้าครับรักษาผมหน่อยครับเป็นเคสแรก
ค่ะ ค่ะ เออ
ก็นั่งคุยกับคุณหมอ ผมก็ถามว่าคุณหมอช่วยผม ด้วยวิธีไหนได้บ้างครับ คุณหมอบอกว่า คุณแบงค์ต้องช่วยหมอ มากกว่า 50% นะครับผมเอ๊ะแรกแล้วช่วยหมอมากกว่า 60% 50-60% โอเคผมจะพยายามครับก็รับยามากินแล้วก็เอายามา search ดูว่าอันนี้คือยาอะไร
มันคือยาอะไร
ผมไม่เกี่ยวกับยาละ เพราะยาเนี้ยไม่ตรงทาง
รู้แทนหมอแล้วนะคะตอนนี้
ถ้ายาตรงทางต้องคือกินแล้วไม่อยากกินเหล้า
เอาที่ยังอยากกินเหล้าอยู่
ใช่อันนี้ คือยาที่ทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็ไม่อยากออกไปไหนซึ่งผมไม่อยากได้ยาชนิดนี้
อยากคลายเครียดค่ะ
ผมอยากได้ยาที่กินเข้าไปแล้วไม่อยากกินเหล้า
ใครผลิตหรือยังนะคะตอนนี้เผื่อว่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจว่าแบบว่า
มันจะมีไหมล่ะ
มีคนที่อยากหยุดเหล้าอย่างนี้นะ
ผมก็เลยทิ้งยาไปเลยไม่กินละเพราะกลัวติด
ค่ะ
กลัวไปติดยาของคุณหมออีกทีหนึ่ง
กลัวติดยา
เดี๋ยวจะเคลิ้มไปซะเดี๋ยวจะเคลิ้มนาน
แต่ เราก็ยังดื้ออยู่เนาะ
เดี๋ยว
อย่างเดียวก็ทิ้งยา
เดี๋ยวเพิ่มจากติดเหล้าไปติดยาอีก
ไปติดยามันเดี๋ยวจะฟินเกินไป ทิ้งเลยทิ้งปุ๊บก็ผมก็หยุดเหล้าไป6 เดือน
หยุดเอง
ค่ะ
หยุดเอง
หักดิบเลยเหรอ
หักดิบเลยครับอาทิตย์ที่3เริ่มดี
อ่า
เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีโลกใบนี้ด้วยว่ะ
อืม
เมื่อก่อนเราใช้เลนส์ที่แบบเลนส์พังๆโฟกัสไม่ได้เละไปหมดแต่ว่าพอไม่มีแอลกอฮอล์ในร่างกาย3
อืม ค่ะ
อาทิตย์มันเริ่มมันโฟกัสเป๊ะเพเข้าใจแล้วไอ้การที่ไม่มีเหล้าเลยเนี่ย
อืม
แต่มันเป็นอย่างนี้นี่หว่าอย่างเงี้ย
ระหว่างนั้นมีเพื่อนมาชวนบ้างไหมคะ
อืม
มีครับมีไปโดยไม่กินเหล้า
ค่ะ
ไปในสภาพสง่างาม
อืม
ไม่รู้ ไม่กินไม่กินไม่กิน
นี่เห็นไหมดูท่าซะก่อน ค่ะ
มันก็จะมีพวกเพื่อนที่รักเรามากนะ
อ่า
ค่ะ
เฮ้ยแก้วไม่เป็นไรหรอก
นี่
อ่า
อยากเห็นเพื่อน
มันไม่แก้วเดียวหรอก
ไม่แก้วเดียวหรอกมันไม่มีทาง
อยากเห็นเพื่อนมีความสุข ค่ะ
พอเราไปเจอ message อย่างนี้เข้ามากๆเนี่ยเราก็ถึงบางอ้อว่านั้นก็ไม่ไป
คราวนี้หลังจากการที่ hurt ไปละจากความรัก13ปี เยียวยาตัวเองต้องปีหนึ่งแน่ แล้วมาเจอความรักครั้งใหม่ตอนไหนคะ
ครับ
รักกันผ่านจอมาก
รักกันผ่านจอมารู้ตัวอีกทีเนี่ยผมดูคลิปเขาประมาณเป็น10คลิปละ direct message ไปเลยเป็นข้อความที่เฉมเชยแล้วก็แบบก็ซื่อๆมาจีบครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบผมหรือว่ารู้สึกไม่โอเคกับผมก็ไม่ต้องตอบครับ
แล้วเขามีความคิดพื้นฐานยังไงกับเราไหมเช่น
กลัวจะมาหลอกอะไรเขาหรือเปล่า
แล้วรูปแหวนที่ได้เห็นกันตรงนั้นคือแหวนมั่นหรือยัง
Club Friday Show.